สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลและจัดแต่งทรงผมเทรซาเม่ Snail White Cream Body Wash กระดาษเช็ดหน้า Kleenex สลินดริง
ไหนลองบอกเหตุผลให้พี่ฟังสิคะว่าทำไมพี่ชาถึงส่งน้องเข้ามาในห้องนี้ค่ะ มาย่าก่อน
ที่พี่ชาส่งมายามาเข้านี้มาเข้าห้องนี้ตอนนี้คือ มายาเป็นคนที่เดินผิดพลาดมากสุดอะค่ะ แล้วก็มันอาจจะ ความเครียดนิดนึงมันอาจจะออกที่สายตาด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย น้องรู้ไหมคะว่าแพ้เพราะอะไร ทีมพี่ชาติตีโจทย์ผิด พี่เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาสอนน้องแบบไหนเข้าใจโจทย์หรือเปล่า น้องทุกคนในทีมเดินแรงมาก แต่ ที่เป็นหนูต้องมาเข้าห้องนี้ เพราะว่า หนูเดินเยอะเกินไป แต่ตอนเดินแล้วมันจะมีท่าแบบว่า <laughs> ยกมืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่ง มันก็ทำให้พี่ขำดีเนาะ พี่อยากจะฝากบอกฮาน่าอะไรสักนิดนึงนะคะ การเป็นสาวประเภท2แล้วมาอยู่ในรายการนี้ มันค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าน้องต้องแข่งกับ คนอื่นๆแต่สิ่งที่พี่เห็นเนี่ยตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ค่ะ ฮาน่า โอเวอร์ทุกอย่าง เพราะสิ่งที่น้องเป็นอยู่ตอนนี้แม้กระทั่งเดินโชว์เมื่อวานทุกอย่างมันเยอะเยอะเยอะจนแบบ มันโอเวอร์ไปหมดอะ พี่กำลังจะบอกว่า น้องอยู่ผิดทีมอะ พี่ไม่ได้จะบอกว่าพี่กำลังจะแก้แค้นนะคะพี่เกดเป็นคนที่ strong เกินไป น้อง ที่มี character ขนาดนี้ strong ขนาดนี้ เวลาไปอยู่กับ mentor ที่ strong ขนาดนั้น มันก็จะทำให้น้องดู too strong เกินไป คือพี่ก็หวังว่า ในอนาคตน้องจะปรับได้เอง
หนูตั้งใจมากหนูตั้งใจทิ้งโอกาสของตัวเองที่จะต้องไปต่างประเทศเพื่อที่จะมารายการนี้ เพราะว่าการเป็นนางแบบมันคือความฝันของหนูมากและหนูคิดว่าถ้าหนูได้ผ่านเข้าไปในรอบหน้าหนูจะทำให้เต็มที่กว่านี้และปรับปรุงตัวเองค่ะ
แต่มายาจะไม่กราบพี่บีอะค่ะ คือ ประมาณ4 เดือนที่แล้วอะ มายาคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็ง แล้วซึ่งช่วงนั้น มายาไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ก็จะไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้น มายาจะถามพี่บีเลยว่า พี่บีคิดว่าทีมพี่บีอะเก่งสุดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเก่งสุดอะพี่บีต้องกล้าที่จะสู้กับมายาและพี่มาช่าค่ะ
ที่น้องบอกว่าน้องเก่งสุด ไม่จริงค่ะ น้องอ่อนสุดในทีม น้องเดินได้ไม่ดี ในทีมที่น้องเก่งสุดพี่เห็นว่าคือใครแต่ไม่ใช่น้องแน่นอน ข้างนอกถ้าน้องอยากจะทำงานในวงการนี้ น้องต้องหาจุดที่มันด้อยของตัวเองแล้วต้องรู้ตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาบอก อย่างวันนี้ที่พี่บอกน้องอยู่น้องต้องรับฟังในสิ่งที่พี่พูด เพราะนั่นคือจุดด้อยของน้อง แล้วถ้าน้องไม่รับฟังน้องก็จะไม่มีวันพัฒนามันได้เลย มีอะไรจะพูดกับพี่อีกไหม
จากที่มายาพูดนะคะ ฮาน่าคิดว่าฮาน่ามีทุกอย่างที่มายาพูด เพียงแค่มันอาจจะดูโอเวอร์หรือมากเกินไปและในสิ่งที่พี่บีพูดวันนี้ฮาน่าจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขทุกข้อค่ะ
ถึงเวลาที่พี่จะต้องเลือก ฮาน่าคะ พี่ชอบน้องมากน้องมีจุดยืนของตัวเอง น้องสวยจริงๆและพี่คิดว่า พี่ก็พาน้องไปได้ไกลเหมือนกัน
พี่เกดค่ะ ขอโทษด้วย
ยินดีด้วยครับฮาน่าทีมลูกเกดครับ
เอาไปเลยค่ะ ระวังอย่าเข้ามาห้องดำและโดนกราบพี่ ขอตัดสินว่า ฮาน่าค่ะน้องไม่ใช่ The Face Thailand ค่ะ
หนูยังไม่เข้าใจพี่บีว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเอาไม้ย่าเข้าไปซึ่งพอเอาแค่ข้อผิดพลาดเล็กๆที่เราพลาดแค่ครั้งเดียวตรงนั้นนะคะ ฮาน่าเชื่อว่าพี่บีต้องเห็นว่าหนูมีความสามารถกว่าไม้ย่าแน่นอนหนูไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงและหนูพยายามปรับปรุงและแก้ไขหนูทำเต็มที่มากกว่าหนูจะไปยืนณจุดนี้ได้ หนูเป็นตัวแทนของสาวพี่สองของพี่ๆทุกคนนะหนูเข้ามาเนี่ย หนูตั้งใจทำเต็มที่มาก ขอโทษพี่ๆทุกคนที่หนูอยู่ได้มาถึงแค่นี้จริงๆฮาน่าตั้งใจทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
มีเหตุผลเดียวที่ทีม B ชนะเมื่อวาน เพราะว่าทีมลูกเกด พลาดแล้วไม่ได้ไปโพส แค่นั้นเอง
สำหรับบีพี่ชาก็ไม่รู้นะคะพี่ชาก็เดายากแต่ไม่ว่าบีจะทำอะไรก็คงจะพิจารณาอย่างดีแล้วล่ะ
ตอนนี้เนี่ยเกดไม่มีอะไรจะพูดกับพี่ชาเพราะว่าเกดไม่มีอะไรกับพี่ชา คนที่มาประกาศศึกกับเกด ก็คือบีน้ำทิพย์ แค่นั้นเอง นึกว่าเจ๋งจริงแหมอาทิตย์ที่แล้วประกาศจะทุบประกาศสงครามกับพี่แล้วนะ ก็อยากรู้ว่าบีจะกล้ามาปะทะเกดไหมพอเปิดประตูมาก็งง เห็นหน้าเกดก็
คืออะไรคะพี่เกดพี่เกดต้องยอมรับความจริงนะคะ
ความจริงอะไรแฮนนาเดินดีกว่าเขาแน่นอน
ไม่ค่ะพี่เกด
Soft and elegant มายืนอย่างนี้มันคืออะไร
ไม่ใช่แค่เด็กต้องพัฒนานะคะ mentor เองก็ต้องพัฒนาเหมือนกัน พี่เกดฟังพี่เกดฟังค่ะ
ไม่ฟังไม่ฟังไร้สาระไป
พี่เกดมีความคิดของพี่บีก็มีความคิดของบีค่ะ
ก็ใช่ แล้วจะเจอกัน
ตามใจค่ะ
สาวประเภทสองเหลืออยู่คนเดียว อยู่อีกไม่นานหรอก ไปแน่นอนบลอสซัม
พี่ชาคะฝากนิดนึงค่ะ ไม่ฟังก็ตามใจค่ะงั้นก็แพ้ต่อไปช่วยไม่ได้เด็กๆไป แพ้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 ไปเลยเบื่อมากเลยอะ top supermodel ไม่มีใครฟังข้อเท็จจริง
ก็เล่นกันซะใหญ่โตไปหมดอะเรียกว่าอะไรอายุ33 34แล้วอะ
แพ้แพ้แพ้ I'm a queen bee Woo Queen bee back แล้วกลับมาแล้วค่ะ
บีน้ำทิพย์ ประกาศศึกกับพี่อย่างนี้ ถ้าพี่เข้าห้องเชือดเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะทุบเด็กเมื่อวานซืนให้เตี้ยเท่ากับตีช่าเลยจ้ะ คอยดู
ขอเชิญคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ